สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจนนี่สู้ต่อครอบครัวต้องไม่อดตำรวจหนุ่มรุกหนักบุกถึงแม่รับลูกเขยไหมครับซึ่งล่าสุดเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นโพสต์ภาพอบอุ่นกับครอบครัวที่รักแม่และน้องสาวพร้อมข้อความสุดซึ้งด้วยว่าครอบครัวเล็กๆที่เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นของหนูดีใจที่เกิดมาเป็นลูกแม่ดีใจที่เกิดมาเป็นพี่สาวของลิลลี่ความโชคดีของหนูคือไม่ว่าคนอื่นจะว่ายังไงแม่ก็จะเป็นกำลังใจและให้ข้อคิดที่ดีตลอดลิลลี่ก็จะสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้ครอบครัวเสมอแม่บอกเสมอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นให้นึกถึงวันที่เราสามคนเคยลำบากกว่านี้มาไกลได้ขนาดนี้แม่ภูมิใจที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นจงทำอะไรก็ได้ที่ลูกมีความสุขเพราะแค่มีครอบครัวที่เข้าใจเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วแฮชแท็กกับข้าวมื้อดึกที่มีความสุขในวันนี้พร้อมทั้งให้กำลังใจแฟนๆและคนอื่นๆด้วยว่าสู้ต่อไปค่ะทุกคนทำตามใจใครว่าพรือครอบครัวต้องไม่อดครอบครัวต้องอยู่บายชีวิตต้องเดินหน้าลุยขณะที่แม่เกดเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจลูกสาวด้วยว่าจำแม่ไว้นะลูกต้องให้กำลังใจคนอื่นเหมือนกันด้วยวาจาหรือน้ำใจสิ่งของที่เราช่วยได้มากหรือน้อยและเขาจะได้มีแรงสู้เหมือนที่เราสู้ได้ทุกวันนี้ไม่เหยียบซ้ำใครช่วยเขาขึ้นมาเพื่อให้เขาเดินได้เพื่อที่เขาจะได้ดูแลครอบครัวเขาเหมือนที่เจนนี่ลิลลี่ดูแลตอนนี้ไงเท่านี้ก็เก่งแล้วนักสู้ของแม่ทำให้แม่ยิ้มได้ทุกวันท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากขณะที่ตำรวจหนุ่มยิวฉัตรมงคลสมแก้วลุยไม่หยุดคราวนี้บุกถึงแม่โดยคอมเมนต์พร้อมแท็กถึงแม่เกดด้วยว่ารับลูกเขยไหมครับบ้านนี้ขณะที่ลิลลี่น้องสาวของเจนนี่คอมเมนต์แซวว่าหมายถึงคนเล็กใช่ไหมด้านเจนนี่ก็คอมเมนต์ติดตลกด้วยว่าทักแชทมากรอกใบสมัครได้เลยค่ะด้านคุณแม่ของสาวเจนนี่ก็ถามกลับด้วยว่าแน่ใจหรือท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ทั้งแซวทั้งเชียร์จำนวนมากให้จริงใจกับเจนนี่นะนางโดนทำร้ายมามากแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าไอ้ยะชัดเจนที่สุดรักเขาเราเขินคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าตำรวจคนนี้รู้เลยอยู่หน่วยไหนแฮชแท็กหน่วยจู่โจมแฮชแท็กน่ารักดีจ้าคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าอีกแล้วหวานกันอีกแล้วคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าขอให้จริงใจดูแลเจนนี่ไปตลอดนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ